ครับวาระที่ 5นะฮะพิจารณา อนุมัติการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่กรรมการและกรรมการ ชุดย่อยของบริษัทประจำปี 2567 ครับ เชิญคุณปิยธิดาครับ
ขอบคุณค่ะ คณะกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนได้พิจารณาค่าตอบแทนกรรมการและกรรมการชุดย่อยนะคะโดยกลั่นกรองอย่างละเอียดถึงความเหมาะสมกับหน้าที่และความรับผิดชอบของกรรมการแต่ละท่านนะคะ รายละเอียดหน้าที่และความรับผิดชอบของคณะกรรมการและคณะกรรมการชุดย่อยนะคะปรากฏอยู่ในหัวข้อ รายงานผลการดำเนินงานสำคัญด้านการกำกับดูแลกิจการของแบบ One Report นะคะหน้าตั้งแต่หน้า122ถึง154นะคะ นอกจากนั้นก็จะได้มีการเปรียบเทียบอ้างอิงจากอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันนะคะรวมถึงพิจารณาการขยายตัวทางธุรกิจ และการเติบโตของผลการดำเนินงานของบริษัทด้วยนะคะเห็นสมควรกำหนดให้จ่ายค่าตอบแทนกรรมการและกรรมการชุดย่อยสำหรับปี 2567 เท่ากับปี 2566 โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะประธานกรรมการ 722,400 บาทนะคะต่อปีนะคะ กรรมการอิสระ ท่านละ 605,940 บาทนะคะกรรมการที่ไม่ใช่กรรมการอิสระและกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหาร 605,940 บาทกรรมการบริหาร 287,100 บาท กรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหาร 605,940 บาท กรรมการตรวจสอบและกำกับดูแลกิจการ 460,440 บาทกรรมการสรรหา 24,145 บาท กรรมการพิจารณาค่าตอบแทน 48,180 บาท ค่าตอบแทนกรรมการดังกล่าวข้างต้นนะคะกำหนดจ่ายเป็นรายเดือนนะคะยกเว้นค่าตอบแทนของคณะกรรมการสรรหาและกรรมการ พิจารณาค่าตอบแทนที่กำหนดจ่ายเป็นรายปีทีเดียวนะคะ นอกจากค่าตอบแทนดังกล่าวข้างต้นบริษัทไม่มีการจ่ายค่าตอบแทนอื่นใดในฐานะกรรมการอีกนะคะยกเว้นกรรมการต่างประเทศที่เข้ามาประชุม จะได้รับค่าตั๋วเครื่องบินที่ค่าที่พักและอาหารนะคะและนอกจากนั้นบริษัทมีการทำประกันความรับผิดให้แก่กรรมการทั้งคณะนะคะอย่างไรก็ตามมีกรรมการบางท่านที่ไปดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการและผู้บริหารของบริษัทย่อยซึ่งได้รับค่าตอบแทนจากบริษัทย่อยในปี 2566 นะคะเป็นรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,226,600 บาท รายละเอียดจะอยู่ในแบบ One Report หน้า106ไม่ใช่หน้า136นะคะ หากท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับวาระนี้นะคะขอให้ส่งคำถามมาในช่องทางส่งคำถามได้เลยค่ะ
ท่านผู้ถือหุ้นนะคะมีคำถามในวาระที่ 5 นี้นะคะสามารถส่งคำถามมาที่ช่องส่งคำถามได้เลยนะคะ หากไม่มีท่านใดนะคะมีคำถามก็ขอนำเข้าสู่การลงคะแนนเสียงในวาระที่ 5 นะคะวาระนี้ให้ถือคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและก็มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานนำเข้าสู่การลงคะแนนเสียงค่ะ
ครับก็เชิญลงคะแนนได้เลยครับ
ก็ครบกำหนดระยะเวลา1นาทีนะคะสำหรับการลงคะแนนเสียงค่ะ ถ้ารวบรวมผลเรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนแสดงผลบนหน้าจอด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านประธานแจ้งผลการลงคะแนนต่อที่ประชุมค่ะ
ครับ ผลการลงคะแนนนะฮะเห็นด้วย 574,516,931 เสียงนะครับถือเป็นร้อยละร้อยก็ถือว่าท่านผู้ถือหุ้นอนุมัติตามเสนอนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานนะคะ ลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเข้าสู่วาระที่ 6 ค่ะ